เอาละครับ โอ้โห ทีมงานย้ายที่อยู่อาศัยครับ มาแล้วมาแล้ว โอ้ยดูรอกไหม เริ่มปฏิบัติการ โอ้ ถอยเสียบแล้วครับ โอ้ ขาดหมดเลยเสา <coughs> โอ้ เขาจะย้ายแบบนี้เลยเขาเอารถ ถอยเสียบเข้าไปเลยครับ อ้าวลื่นเอ๊ะอ้าวเคน ฮึบ <coughs> โอ้ สุดจัดเลย
ผมขอตัดเสาเสมอกันด้วยครับ ตาไม่อยู่เลยลุยทำไง
เอาแกไม่อยู่
อืมอันนี้
ตัดเลย
พอผมต้องต่อพวกสั้น
ครับครับตัดเลย
ครับผม
โอ้ เบรกเบรกเบรก ทีมงานอยู่ที่บ้านไหนตา ลุงอยู่บ้านอะไร อยู่บ้านอะไร
บ้านน้องราง
น้องร้าน
เดี๋ยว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  ต้องตัดเสานี้ก่อน
โอ้ได้กี่โยรอกเตี้ยอย่างนู้นเลย โอ้เสาขาดหมดเลย โอ้เมียนี่ได้ดิ อู้ อู้ยังลึกเลยดู
เสียแล้ว
ดูอะ ยังลึกเลยเนาะ
ต้องตัดเท่าเสาปูนเลยเนาะ
ต้องตัดใช่ไหม
ครับตัดเท่ากันเสาปูน
เออ ตัดเลย มีมีใช้ได้เสาเดียวครับนี่ อย่า อู้ลึกมาเลยอะ นอกนั้นผุมาเลยครับนี่ดู อันนี้ไม่ใช่ปลวกกินนะ มันผุเอ๊ะทำไมมันผุได้ฮะ บ่ ขนาดปลวกมันยังยังกินไม่ได้เลย ทำไมมันผุได้ โอ้ฝั่งนี้เหลือกี่อัน
อันเดียว
โอ้อันเดียวก็เหลือนิดเดียวเนาะดู นี่ อันนี้ โอ้ อันนี้ไหมกุดเลยเหรอ นี่ ดูปลวกโอ้นี่ กองทัพมันอยู่ตรงนี้เองนี่ นี่ นี่ เท่วะ
เออนี่ว่ารุมัน มาเกาะบิน
เป็นไร
นี่ ลัน
เครื่องตัด ตามไม่ได้ปะ ขับไหม
ไม่ครับ
ฮะ
ไม่ครับ
<laughs> เอฟ ซี เลยนี่
เนี่ยดาบ เอา เนี่ยดาบ ใส่บื้นมาเลย
วิ่งมาจากทางไหนวะ ไม่วิ่งมาทางนู้นวะ โอ้อาจารย์โหไปเทดินใส่บนสแลนเขาเลย โอ้ ไปยังไงเนี่ย อ้าว โอเคครับตัดเสาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้จะวางบนรถหกล้อเลย สุดยัง เราน้อยก็ดันอย่างเดียวครับ โอ้ เสียงอะไรวะ ครับเดี๋ยวรอดูว่าจะถอยขึ้นตรงนี้ไหวไหมเนี่ย นี่ครับ ดินเปียกซะด้วยโอ้ ตายเลย <coughs> อ้าว มันไม่ขาดบ่นั่น อ้าว แน่แจ๋ว อ๋ออ๋ออ๋อ เฮ้ยโจ โอ้อันนี้เขารัดกับรถไว้ นี่เขารัดกับรถไว้ป่ะ โอ้ ลอยครับเลี้ยวแล้ว อ้าวรถบ้านจะไปแล้ว เฮ้ยอันนี้รถยุงรถยุง ไม่ใช่รถบ้านครับรถยุงครับ อ่า ไล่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  โอ้ เบาเด้อลูกพี่เบาเด้อ อ้วทำไมมันโยกเองนะวะ เฮ้ย โอ้ เสียวหมด เบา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  โอ้ เสียวหรอวะ โอ้ ว้า โคตรเสียวอ่ะ เฮ้ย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 
เดี๋ยวนะ ดึงเท้านั้นไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะพี่ ลบลบลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยอ่าโซ่ให้เจ้าแล้ว เนี่ย เนี่ยโซ่
สัตว์ไทยกดหนึ่ง เอาลงนะครับตรงนี้นี่ <coughs> มันเอียงแรงครับเดี๋ยว เขาจะดึงมานี่หรือเปล่า กลัวมันล้ม โอ้ เอาขึ้นมันดังมาได้มาดงมาได้ปลัง มาได้ ให้มันเลยเบลงบลองบลอง <laughs> เราฟังรู้เรื่องไหม
เรียนค่าต้องใช้บัตร
ฮะ
เรียนโดนวะ
นี่เตร ใช่ไงดิ
ใช่ไหมนะ
เต โอ้เขาดึงมาอย่างนี้ครับนี่ นี่ ย่า คือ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 อีกอีก อีก อีก ยาแจมเลย พอแล้วพอแล้ว ถอยไปเลย ขึ้นไม่ไหวหรอก เยี่ยม เยี่ยม ว่าแล้วมันเลื่อน
เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม
เดินหน้าไหมเดินหน้าไหม
ปูน
เอาหักไปนู่นทำไม โอ้ยเจอดินเปียกเว้ยวางยาเลยทีนี้ <laughs> บ่ได้บ่ไหวบ่ไหว โอ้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  โอ้ยจม โอ้
ไปยังนะพูดดินมันนิ่ม
อ่า เอาเลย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  พอพอพอ เกาะเกาะรอกเลยดึงเลย เหยียบหมอเหยียบ เออ เอาสายหมอบไปทีนี้ ทหารบุก <laughs> สายหมอบ <laughs> นี่ต่อรอกเลยครับนี่ครับดึงขึ้นเลยครับสบายสบาย อู้ต่อรอกกี่อันวะ หนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง สามตัว สี่ตัวนี่ อู้ อู้ หนึ่งสองสาม สี่ อันนี้ใส่เกียร์ว่างเลยป่ะ อ๋อ ต้นไม้มันไม่อยู่
ไม่ล้มบอก
ลมไหม เอาถอยมาถอยมา มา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  เลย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  เลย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  เลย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  มามาเรื่อย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดินมาถอยมาปล่อยขาดเลย ใกล้กล้องตัวโน้นวะ ยังไม่ขึ้นครับ เอาไงดี เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ใกล้จะเป็นความจริงแล้วครับ
ตาเลือด
เอ๊ะยากแท้วะ
โมใจมาเองเจอ
เจ๊สยอได้เซอร์โมบเงยเลย <laughs> ได้ได้ชีวิตโมอย่างเจียเหย เงียบเลย วางยา
อ่ะเดินเดินครับ
คนดีดยุงแล้ว มามาค่อยๆค่อยๆมา
สี่
มาค่อยๆมา มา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 
โอ้ปองมาแน่ซ้อล่วงไปพื้น สาม สี่
เอามาช่วยดึงทางนี้หน่อย มันจะมาแล้วมันจะพ้นแล้วเนี่ยเนี่ย เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ดับก่อน เอา มาแล้วมาแล้ว เอาเร็วเอา เอ้ยถอยมา ถอยถอย เอาเลยเลย โอ้ เลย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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เอาเอาเตียงเตียง โอ้ ยาเลย สิจัดแหละ
เออล้างล้างโอ้ลูกพี่ ลูกพี่ มองการเอาล่วงให้ปล่อยรอดทำไมไม่มองจิกพอหูแอบแข่งอันนี้ไหม พอแข่งนี่ เอ๊ะท่องอะไรเนี่ย เก้าหูเลย เออท่องอะไรเนี่ย
โอ้เสียดายเว้ย
ไอ้ไอ้ไอ้สำเนียงคิดด้วยให้ยังท่องมาในเจ้านี่
เอาดินเปียกมาเท ยากเลย
ตัดกล้องไม่เก็บเก็บ
ไปโอเคครับผมก็ ไม่ได้อยู่จนเอาขึ้นได้แล้วล่ะผมก็ต้องไปแล้วเดี๋ยวไปส่ง น้องชายครับน้องเต้ยไปขึ้นเครื่องที่ สนามบินสตึกครับเดินทางไปเกาหลีครับ เกือบจะกินกลมอยู่แล้วห้าพันเนี่ย มันติดเจอดินที่เราเอามาเทเป็นดินเปียกนี่แหละ ต้องโทษอาจารย์ชายเลยเนี่ย <laughs> ไอไอทุกอย่างที่ที่ตักมามีแต่ดินแห้งนะเพิ่งมาเจอดินเปียกน่าจะสองเที่ยวนี่ โอเคครับเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับทุกท่านครับบ๊ายบายครับผม